สวัสดีครับ อู่ช่างทูลสารคามครับ มื้อนี้มาส่งรถลูกค้าทางบ้านแพงนะครับตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามถือว่าบ่อยู่ ไกลจากอู่นะครับ มาฮอดแตะเช้าเลย ครับเป็นตัวรุ่นน้อยนะครับ ตัวล้อเดียว ตัวเพลากระบะ ตัวยาวอยู่ที่3เมตร ความสูงตัวนี้อยู่ที่90นะครับ เปิดข้าง60เล่าบนสีสม30ตัวนี้เป็นเพลาของมิตซูไซโคนนะครับ พ่อพี่ครับ รุ่นหยาบเดี๋ยว200เปิดข้าง3ทางครับ เปิดข้าง3ทาง ตัวนี้ใส่เป็นเหล็กล่างหนาซีนะครับเหล็กล่างหนาซีช่วงล่าง ตัวเสาก็เป็น ใส่เหล็กล่างหนา3นะครับ ตัวนี้แถมเล่าบันได สีน้ำเงินตัดไล่นะครับ ขาตั้งเป็นตัวธรรมดาครับบ่แม่นเกลียว ถ้าเป็นเกลียวก็สิราคาก็สิสูงขึ้นไปอีก ครับประมาณนี้ ตาไก่นะครับเอาเหล็กปองอ้อยซับ ใส่ให้อีก เข้า2 นิ้วนะครับ เอาเปิดท้ายรอบมึงดู ลงง่ายอยู่ดอก เขาอยู่ลงบ่หรือเขาอ่อนขัวลง
จ้าเขาขวด
ลงแม่
อ๋อเขา
ลงเลย
ส่วนถ้ามัน
ใส่รถดันลงเลยมั้งเถอะ
จ้าแม่น คันอันนี้เราโพนี่มันสิขวดออกเลย
มันสิก่อนี่นะ ส่วนมาก
บ่โพบ่ได้ดอกขนาดข่อยลืมบอกเขาสำเร็จนี่ <laughs> ค่าอยากนั่นเออเลยลืมบอกเพิ่นบอกสร้าง
พอดีอยู่
นะครับ ถ้าบ่อยากใส่หลายก็ถอดตัวล่าวบนสีสมบอก นะครับ ตัวยางเป็นกระทะขอบ15นะครับ ยางก็ยังเป็นยาง บ่แม่นยางใหม่นะครับเป็นยางสภาพมือสองแต่สภาพดีอยู่ ถ้าใส่ยางใหม่เข้าไปราคามันจะสูงขึ้นครับตัวนี้ราคาอยู่30,000ปลายๆนะครับ ไกลๆก็รับส่งนะครับ ถ้าบ่ ไกลจนเกินควรก็ถือว่าส่งฟรีได้ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะครับสนจิตสนใจ บ่คันได้มี ตัวพ่วงลากโทรเข้าหาทางอู่เฮาทางสั่งทูนโดยตรงครับเบอร์โทรลงไปใต้คลิป บ่ว่าสิเป็นตัวใหญ่ตัวหลอกคู่ ตัวเพลา110ตัวดำไฮโดรลิกตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ จัดทำจัดส่งได้คุยกันรายละเอียดนะครับ สำหรับคลิปนี้คงสิส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ